26 กันยายนนี้เมเจอร์จับคู่หนังสุดเร้าใจให้เลือกชมได้แบบเต็มอัตรา สนุกไปกับธรรมะหฤหรรษ์ดึงสติคุณให้ขำขันเหนือสุดขอบโลกกับการกลับมาของหลวงพี่เท่ง comeback อาทิตย์นี้ถึงเวลาตื่นเช้ามาใส่บาตรเพราะหลวงพี่เท่งพร้อมกลับมาให้พรสุดฮาแล้วที่เมเจอร์
รู้ไหมว่าแซงรถพระเนี่ยมันบาปอะ เราว่าขับช้า
พบกับเจ้าชายตัวตลกแห่งวงการโจ๊กเกอร์ เมื่อโลกและสังคมหันหลังให้กับเขา ทำให้เขาต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวตนครั้งใหม่ เตรียมกลับมาปั้นหน้ายิ้มไปพร้อมกันอีกครั้งบนจอยักษ์กับวาคินฟินิกซ์เจ้าของรางวัลออสการ์นักแสดงชายยอดเยี่ยม เปิดตำนานแห่งการต่อสู้ระหว่างพวกพ้องต่างอุดมการณ์ใน TransformersOne พร้อมหรือยังที่จะตัวนิ่งไม่ติดเก้าอี้กับการผจญภัยและการต่อสู้สุดอลังการที่เมเจอร์ในระบบ IMAX 4DX และ Dolby Atmos
เข้ามาเลย
Major Cineplex เตรียมอัดแน่นทุกความสนุกให้คุณด้วยหนังดีๆ มากมาย อย่าลืมมาเลือกชมกันนะครับ